สวัสดีครับท่านกำลังชมช่อง Learn Life กันนะครับ วันนี้นะครับเป็นบันทึกการเดินทางนะครับของวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เรากำลังนั่งรถเมล์นะครับสาย สี่ นะครับ ปอ สี่ นะครับ ก็จะมีทั้งรถเล็กนะครับ ก็จะเป็นรถเล็กร้อนนะครับ สีส้มนะครับ แล้วก็มีรถปอนะครับ แล้วก็มีรถไฟฟ้านะครับ ปอ ก็จะเป็นปอน้ำเงินนะครับ รุ่นเก่านะครับ แล้วก็เป็นรถไฟฟ้านะครับ ก็มีทั้งหมด สาม แบบนะครับ ก็คันไหนมาก็ขึ้น <laughs> คันไหนมาก็เราก็จะขึ้นกันเลยนะ ไม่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 รอช้านะ ก็เรานั่งรถเมล์สายสี่นะครับไปตลาดพลูนะฮะ ก็ตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ สี่แยกวัดตึกนะครับ ตรงถนน เจริญกรุงนะครับ เยาวราชนะครับ เริ่มต้นเดินทางที่ถนนเยาวราชนะครับ ไปตลาดพลูนะครับ ก็นั่ง รถสายสี่นะครับ ตรงสี่แยกวัดตึกนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะขับเรานะครับ พาขึ้นไปที่สะพานพระปกเกล้านะครับ แล้วก็ผ่านสี่แยกบ้านแขกนะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้าถนนเทิดไทยนะครับ แล้วก็ไปสิ้นสุดการเดินทางที่ตลาดพลูกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับก็เลยพามานั่งรถเมล์เล่นกันนะครับ ว่า วิธีการ ขับของเขานะครับ ขับไปยังไงก็ก็จะคล้ายๆกับการที่เราเคย ขับขี่จักรยานยนต์นะครับ ไปอย่างตลาดโพนะครับ ก็คือเข้าที่เส้น ตรง ผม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 เรียกว่าตรงแยกออมสินนะครับ ด้านซ้ายมือของเราตรงนี้ฮะจะมีธนาคารออมสินอยู่นะครับ เป็นธนาคารออมสินสีชมพูนะ เห็นชัดเจนมากเลยครับ แล้วก็ นั่งยาวไปจนถึงสี่แยกตลาดพลูนะครับ ให้เราลง ป้าย รถไฟตลาดพลูนะครับ เป็นป้ายที่ใกล้กับกับ ตลาดพลูที่สุดแล้วนะ ก็ลงที่สถานีรถไฟตลาดพลูเลยนะครับ บอกพี่ คนเก็บกระเป๋าก็ได้ครับ ว่า เขาลงป้ายรถไฟตลาดพลูให้ช่วยบอกหน่อยอะไรประมาณนี้ฮะเขาก็น่าจะช่วยบอกเราได้พอสมควร นะก็ อันนี้ก็ถ่ายบรรยากาศนะครับการเดินทางนะว่าเราผ่านก็ภาพก็การเดินทางก็จะคล้ายกับภาพการเดินทาง ด้วยรถจักรยานยนต์นะครับ ก็ ให้ดูแต่ว่าเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ เพราะว่าในการเดินทางด้วยจักรยานยนต์ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งเดินการด้วยรถยนต์ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ก็ดูบรรยากาศกันไปนะครับ ระหว่างเราจะเดินทางไปยังตลาดพลูนะครับ วันนี้นะครับเราเดินทางไปหาของกินนะครับ ที่ตลาดพลูครับ ตอนนี้เราไปตลาดพลูวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็เวลาเกือบจะเที่ยงนะนะก็ เราก็ข้ามมานะครับยังตรงที่เป็นตลาดที่เป็น ของก็รอบดึกนะครับ ตอนเที่ยงก็พอมีนะฮะแต่ว่าน้อยมากๆเลยนะตอนเย็นช่วงเนี้ยเวิร์กเนี่ยฮะเวิร์กนี่เลยนะตอนช่วงเย็นๆต้องสี่ห้าโมงก็จะมีคนเยอะนะพอดีนี่เข้ามาไม่เห็นคนเลยนะ <laughs> เขายังไม่มากันนะเพราะว่าเขาเปิดกันช่วงเย็นนะตลาดนี้จะเป็นน่าจะเป็นช่วงตลาดเย็นนะน่าจะเป็นตลาดเย็นส่วนตรงเวิร์กใต้สะพานนะฮะเนี่ยก็พอมีนะมีประมาณนิดๆหน่อยๆนะครับ ลองเดินดูนะจะมีร้านที่ท่านถูกใจบ้างนะ ส่วนช่วง เช้าช่วงเที่ยงที่เรามาหาของกินนะเราก็จะกินกันอยู่แถวๆใต้สะพานลอยตรงนั้นนะ ใต้สะพานลอยบริเวณข้างหน้าเนี่ยฮะก็จะมีร้านอยู่ละแวกหนึ่งนะก็พอที่จะหาของกินในในแถวๆนี้ได้อยู่นะ ก็วันนี้ได้มาลอง หอยทอดนะเขาไม่ได้สั่งให้เรารีวิวนะ <laughs> เราก็มาลองลองนั่งกินหอยทอดนะปกติจ้องมานานนะหอยทอดร้านนี้แต่ไม่เคยซื้อกลับนะเพราะว่าอารมณ์ของผมเนี่ยคือ ชอบกินหอยทอดกรอบๆเราก็อยากจะนั่งกินที่ร้านเพราะงั้นถ้าซื้อกลับไปมันจะเป็นอีกรสหนึ่งนะก็เลยไม่ซื้อกลับก็เลยวันนี้ได้มีโอกาสนั่งรถ ประจำทางนะรถเมล์มานะร้านนี้คนเยอะนะตอนแรกว่าจะซื้อเหมือนกันนะ แต่คนเยอะไป <laughs> ไม่อยากรอนะก็เลยไป ซื้อก๋วยเตี๋ยวนะฮะร้านตรงนี้ฮะข้างๆกันเนี่ยฮะกินนะร้านนี้ก็มากินกันบ่อยนะไม่ได้สั่งให้รีวิวกัน <laughs> ไม่ได้สั่งให้รีวิวกันนะเราก็มากินกันบ่อยนี่นะเดี๋ยวเราจะเดินจากตลาดพลูนะฮะหลังจากที่เรากินเสร็จแล้วนะเราก็จะเดินจากตลาดพลูนะฮะไปยัง วัดนาคปรกนะอันนี้คือเวิร์กที่เมื่อกี้ผมบอกนะฮะเวิร์กด้านขวามือเมื่อกี้ก็คือเวิร์กเวิร์กที่เวิร์กที่ผมบอกนี่คือใกล้ต่อไข่ร้านนี้นะรู้สึกว่ากรอบมากนะดูความกรอบของเขา <laughs> ระหว่างที่เราเดินไปนะเราก็จะมีร้านที่เราแวะไปด้วยนะแต่พอดีผมไม่ได้ถ่ายตอนแวะนะก็จะมีที่ ร้านก็จะเป็นร้านข้าวขาหมูนะแต่ว่าไม่ได้กินข้าวขาหมูนะไปกินไอติมไปกินไอติมมหาชัยนะเขาไม่ได้สั่งให้เรารีวิวเหมือนกันนะพอดีเห็นว่าเออไอติมเขาน่ากินดีก็เลยแวะเข้าไปกินดูแล้วก็น่ากิน ระหว่างเราเดินนะ เขาไม่ได้เดินทีเดียวถึง วัดนาคปรกระยะทางจาก ตลาดพลูนะฮะถึงวัดนาคปรกประมาณหนึ่งกิโลกว่าๆนะประมาณ หนึ่งจุดสอง หนึ่งจุดสาม แถวๆนี้ฮะนี่ก็คือบรรยากาศนะครับระหว่างการเดินทางนะครับจากตลาดพลูไปยังวัดนาคปรกนะครับก็ ข้างหน้าเรานะครับก็จะเป็นสะพานนะจะเป็นสะพานที่ผมบอกว่าเป็นสะพานสวยๆสี ที่มีอะคริลิกติดข้างๆนะก็เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะก็ครับสะพานนี้นะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจะเดินเดินได้นะแต่ว่า ให้เรียงเดี่ยวเดินนะให้เดินเรียงเดี่ยวเป็นทางแถวตรงนะเพราะว่าทางเดินเนี่ยมันแคบมากเลยนะก็ ต้องเดินด้วยความระมัดระมัดระวังนะอาจจะต้องเดินไปมองหลังไปนะ เพราะว่ามันมันทางมันแคบเราก็จะเดินแล้วอาจจะเสียวๆหน่อยนะก็ก็อาจจะกลัวว่าเออเขาเรียกอะไรรถยนต์นะหลุดเข้ามานะมันมันก็มีโอกาสหลุดเข้ามาทางด้านฟุตบาทนะเนี่ยเนี่ยเนี่ยก็มีคนเดินนะไม่ใช่ว่าเราเราไม่เราไม่ใช่ว่าเราเดินคนเดียวนะมีคนเดินก็มีรถสองแถววิ่งไปนะฮะเราคนที่อยากนั่งรถสองแถวรถอะไรก็นั่งจากตลาดพลูวิ่งไปได้รถสองแถวรถกระป๋องนะเนี่ยเรามาเดินดูตรงนี้ครับว่ามันสวยดีฮะเนี่ยเป็นคลองบางกอกน้อยนะนะนะถ้าผม ถ้าไม่ผิดก็เป็นคลองมะกอกน้อยนี่เป็นวัดเอ่อที่มีพระองค์ใหญ่ที่ผมเคยบอกครั้งที่แล้วนะการเดินทางแต่เรายังไม่ได้เข้าไปดูเหมือนกันนะ วันนี้เราตอนแรกก็ว่าจะกะเข้าไปกะว่าจะเข้าไปเหมือนกันแต่ว่าเห็นว่าโอ้โหคนวันนี้คนมาไหว้พระนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะสามสิบ สามเอ็ดเนี่ยโหคนแต่ละวัดนี่แน่นๆทั้งนั้นเลยนะฮะ แต่ละแต่ละวัดนี่แน่นๆทั้งนั้นเลยเราก็เลยเออเลือกที่จะไปวัดนาคปกนะ วัดนาคปกนี่คนแน่นเหมือนกันนะ ก็ก็เดินทางมานะเรื่อยๆนะระหว่างเส้นทางเราก็ถ่ายมาเก็บบรรยากาศมาเรื่อยๆระหว่างทางเราก็แวะกินมาเรื่อยๆนะเจอร้านไหนน่ากินเราก็แวะเข้าไปกินนะก็เก็บ การกินมาเรื่อยๆก็ถ่ายบรรยากาศรอบๆมานะใช้ระยะเวลาในการเดินทางจากตลาดพลูนะมาถึงนี่โดยถ้าเกิดว่าเราไม่แวะอะไรเลยแล้วก็น่าจะประมาณสักสิบถึงสิบห้านาทีนะผมว่านะแต่ถ้าเกิดว่าเราแวะมาด้วยก็อาจจะใช้เวลานานนะก่อนนะ ก็เดี๋ยวเก็บบรรยากาศการเดินทางรอบๆมาให้ดูนะก็ ข้างหน้านะข้างหน้าเราเนี่ยก็เกือบถึง บริเวณเอ่อ ตลาดพลูแล้วพอเราถึงเออพอเราถึงวัดนาคปกนะอย่างที่ผมบอกนะ พอเราถึงวัดนาคปกนะ ถ้าเกิดว่าตรงสี่แยกวัดนาคปกเนี่ยเราเลี้ยวไปทางขวานะมันก็จะเป็นไอ้นี่แหละนะมันก็จะเป็น วัดปากน้ำนะซึ่งจะเดินเข้าไปอีกหน่อยนึงนะก็ลองเดินเข้าไปดูนะแต่ผมยังไม่ได้ไปวัดปากน้ำเนี่ยยังไม่ได้พาไปวัดปากน้ำเนี่ยเดี๋ยวโอกาสหน้าจะพาเขาไปนะ อาจจะต้องใช้รถจักรยานยนต์นะ ถ้าเกิดว่ามาเดินอย่างนี้คนเดียวก็ อาจจะเหงา อาจจะเหงานะเนี่ยข้างหน้าเราเป็นวัดนาคปกแล้วนะก็เดี๋ยวจะไปส่งนะที่แถวๆประตูวัดนาคปกนะก็สำหรับคนที่ดูเอ่อว่าภายในวัดนาคปกนะครับมีอะไรเป็นไงบ้างนะไปดูที่คลิปก่อนหน้านี้นะที่ผมเคยพามาเที่ยวที่วัดนาคปกแล้วนะฮะแล้วก็มา ในคลิปที่พาไปเที่ยววัดนาคปกก็จะมีประวัติของวัดนาคปกเล่าให้ฟังด้วยนะส่วนเนี่ยแยกนี้ก็คือเลี้ยวซ้ายก็เข้าไปที่ยังวัดนาคปกนะครับเดี๋ยวผมก็ขออนุญาตส่งเพื่อนๆแถวๆวัดนาคปกตอนนี้นะครับแล้วก็ไปไหว้สักการะนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับในวัดนาคปกนะครับต้อนรับปีใหม่กันนะครับโอเคประมาณนี้ครับวันนี้ก็เป็นบริเวณซุ้มนะครับตอนนี้เริ่มจะสร้างเสร็จบางส่วนไปแล้วนะครับโอเคนะครับผมงั้นก็ขออนุญาตจบคลิปเป็นแค่นี้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติดตามเอาไว้นะครับผมว่าคลิปหน้าผมจะพาไปไหนต่อนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่า จากวัดกัลยาณนะครับเดินมายัง สะพาน วัดประยุงนะครับ เดินยังไงครับไม่ไกลนะครับเดินได้นะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ